คือวันที่สิบสองก็มีโอกาสมีมีมีตอนแรกเลยอ่ะก็มีเราเรียกว่าเหมือนเหมือนเหมือนแม่ต้นบุญก็คือเขาทำ
อา
ค่ะ
รายการเรื่องของการเรื่องของพระอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยลองไปดูสิที่วัดหัวกระบือหลวงตาใจดีก็เลยโทรมาแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่เดิมเดิม
ก็บอก
เดิมที เดิม เดิมแรกอะ รู้จากวัดหัวกระบือได้
อ่าโอเคอันนี้โอเคดีมากพี่
เออเอา เอาก่อนที่จะ
ใช่ก่อนที่
ตู้น่า
เออ
จะมา
รักคืออย่างเงี้ยค่ะคือเดิมทีอ่ะก็คือทำโอโซนกันอยู่แล้วเป็นปีที่สองก็เริ่มเริ่มอย่างที่ที่อาจารย์มงคลศรีทองพิมพ์อ่ะท่านจบเป็นเกียรตินิยม
เออ ค่ะ อา
เอ่อเป็นเกียรตินิยมเสร็จท่านก็ก็เห็นว่าโอโซนเนี่ยคือท่านเอางานชิ้นเนี้ยผลิตคิดว่าเป็นงานส่งในมหาลัย
ค่ะ
แล้วอาจารย์ก็รู้สึกว่าโอโซนมันดีมันมีประโยชน์แล้วพอดีคุณแม่ป่วยติดเตียงแล้วอาจารย์ก็เลยผลิตโอโซนเนี้ยเพื่ออยากให้แม่ใช้แต่เนื่องจากว่าผลิตมาไม่ทันคุณแม่เสียไปเสียก่อน
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็เลยก็เลยมีปณิธานว่าขอโอโซนเนี้ยมาฟื้นฟูสุขภาพคนไทยและบุคคลทุกที่ไหนก็ได้ในโลกใบนี้
ค่ะ
ขอให้ได้แช่โอโซนก็เลยกลายเป็นว่าโอโซนโอโซน
โอโซนนี่มันคือรักษาอะไรยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม?
เพื่อชีวิต อ่า ทีนี้ใช่โอโซนจริงๆมันเป็นเราเรียกว่าโอโซนก็คือออกซิเจนสามตัวโอสามอะค่ะ
ออกซิเจน ค่ะ
โอโซนตัวนี้มันจะเหมือนเวลาเราปล่อยออกไปในอากาศอะค่ะ
ค่ะ
ทันทีที่เครื่องมัน spark เกิดขึ้นหลายคนนึกไม่ออกว่าโอโซนคืออะไรงั้นขออนุญาตหลังเวลาฝนตอนที่ฝนตกมีฟ้าร้องเปี้ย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 งเราเรียกเกิด spark ในอากาศมันมีประจุบวกและลบ
ค่ะ
ค่ะ
หลังฝนตกใหม่ๆเอาอากาศมันจะสดชื่นเหมือนเรายืนบนชายทะเลอ่า
เนินเขา
อืม ค่ะ
อันนี้เราเรียกว่าโอโซนนะคะทีนี้พอพอเราเป็นเราเราไม่สามารถที่รอให้ฟ้าผ่าและแล้ว
โอโซนโอโซนเป็นน้องออกซิเจนเปล่า?
เป็นพี่ค่ะออกซิเจนคือ
เป็นพี่
โอสอง
อ๋อโอเค
นะคะอย่างเช่นถ้าเป็นน้ำดื่มที่มีออกซิเจนเราเรียกว่า เอช ทู โอ แต่ถ้าเป็นออกซิเจนเราเรียกว่า
อ๋อ
โอ สอง แต่โอโซนเราเรียกว่า
ค่ะ
โอ สามโอ
ค่ะ
สาม ตัวนี้มันจะมีความมันจะมีออกซิเจนที่เข้มข้นกว่าปกติอย่างเช่นถ้าเราเปิดเครื่องมันจะมีกลิ่น
ค่ะ
และถ้ากลิ่นเหล่านี้ถ้าเราใช้ในบรรยากาศพื้นที่แห้งมันจะฆ่าไวรัสนะคะเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราตามพื้นผิว
อืม นี่ความรู้ใหม่
ค่ะ
อ่าฮะทีนี้แต่ถ้าเกิดมันผ่านเครื่องลงในในน้ำ
ใช่
ค่ะ
นะคะมันก็จะปล่อยประจุของมันออกมาซึ่งเป็นประจุลบพอปล่อยออกมาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาจะซึมสู่ผิว
อ๋อ จ้ะ อืม
พอซึมสู่ผิวมันทำให้การไหลเวียนของเลือดเนี่ยปกติ
ค่ะ
อ่ะทีนี้ต้องถามและอันนี้พี่ดีน่าบอกแล้วต้องถามพิสูจน์ก่อนก่อนว่าตะกี้ที่มาแช่ผลมันเป็นอย่างไรบ้างอย่าอย่าเชื่อพี่ดีน่าต้องถามความรู้สึกตัวเองค่ะเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ค่ะใช่ความรู้สึกตัวเองเนาะ ก็ ปวดขาข้างซ้าย
จ้ะ
ใช่ไหม นั่งอัญชลีไม่ได้
จ้ะ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ
อ่าฮะ
ได้แต่วันทา
ตึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัญชลีนั่งแบบ
นั่ง
คุกเข่าอ่าฮะจ้ะเดี๋ยวหลายคนงงอัญชลีนั่งแบบไหนนะโอเค
คุกเข่าค่ะใช่
นั่งอัญชลี
นั่งแบบคุกเข่า
ก็คือ
<laughs> คุกเข่า
คุก คุกคุกเข่าคุกข้าวคุกข้าวเวลาคุกข้าวคุณนั่งแบบไหน?
คุกเข่าเข้าไปแบบไหว้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ คือมันจะเส้น
อาจารย์โอเค I see I see แล้วโอเค
เส้นตรงนี้นะคะเส้นเนี่ยมันตึง
มันตึง
ใช่มันก็จะ
จ้ะ
อืม หน้าขาจะตึง
เออมันตึง
อืมจ้ะ
คือจะเป็นแบบนานแล้วอะค่ะ
คืองอเข่าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เห็นเขาบ่นประจำ
เคย เคยดูแลดูแล
อ๋ออยู่ด้วยกันเลยรู้ว่า
ใช
คนป่วยมาไง
บ่นประจำ
่
คืออุ้ม อะไรอย่างเงี้ย คือแบบขาเราเกร็งด้วยมั้งคะใช่
ค่ะ อา ๆ ๆค่ะ
อ๋อคือเป็นคนขยันเวลาทำลืมไปว่าเราเด็กวัยรุ่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บ
ก็เลยติดตรงนั้นมา ใช่ยืน พอ ยืนเราทำอะไรนานๆเนี้ยเราก็จะเจ็บส้นเท้าโทษนะคะส้นเท้าอะ
จ้ะ
อืมทำงานเพลินเนาะ
ยืนเพลินอะไม่ไม่นั่งวันๆไม่นั่ง
กำลังจะบอกพี่ดีน่าว่าเป็นคนขยัน
ใช่
ประมาณนั้น
ก็ค่ะ <laughs> ไม่อยากชมตัวเอง
โอเคเป็นที่รู้กันจ้ะ อ่ะแล้วแช่แล้วเป็นไงบ้างแช่แล้วเป็นไงบ้าง
รู้สึกดีขึ้นค่ะแบบ มันหายตึง
ขยายขยายความคำว่าดีอะค่ะมันดียังไง
ดีก็คือแบบมันเบาอ่ะ
อ๋อยกขาขึ้น
คือแช่เสร็จแล้วคือยกขาตามหลักอ่ะถ้าจะยกขามันก็จะแบบโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนแก่ใช่ไหมคะ
อ๋อ มันตึงเนาะมันตึงแต่ตอนนี้มันยกได้แบบ
อืมมันตึง ยกได้สบายคือแบบมันคล่อง
แบบขาลอยอ่า
ค่ะเหมือนขาลอยมันเบา
จ้ะโอเคอัน
จริงคือ
ยืนยันจริง
อันนี้กับยืนยันกับตัวตัวเอง
ลุกขึ้น ยืนยัน
อ่าโอเค
ยืนยัน
อย่านั่งยืนยัน
ที่แบบอันนี้นั่งยันด้วยทั้งยืนทั้งนั่งทีนี้อันนี้คือขาแต่มีบางคนมีบางคนตะกี้มือมายังไงพี่ตู้เล่าให้ฟัง
ค่ะ ยืน ใช่ค่ะ มือมือล็อกหรือเปล่าคะ
อ่าพี่ตูนเล่า มือมาอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อมือ
แต่ตอนนี้อย่างนี้แล้วค่ะ
<laughs> จับโทรศัพท์บ่อยใช่ไหมคะ
อ่า มันมัน อ๋อคือตอนแรกมันเป็นยังไงคะนิ้วมันมันเหมือนมัน
ไม่ใช่ทำอย่างนี้บ่อย
อ๋อ love you
มันค้าง ใช่
นี่ตัวเองเขารู้แล้วตัวเองตบเองก็อย่างนี้สิอ่า
มันค้าง ค่ะ ใช่อ๋อแล้วเราก็แบบพอพอมันไม่ลงใช่ไหมพอมันกำไม่ลงเราก็เป็นอย่างนี้แทนอะไรอย่างเงี้ย
เออโอเคแล้วอันนี้รักเยอะอันนี้รักน้อยหลายคน
แล้ว อันนี้ใช่ เนี่ยเนี่ยทำอย่างนี้บ่อยมันค้างใช่
สองสาวที่นี่ไม่ธรรมดาวัดวาอาวาอารามไม่เกี่ยวบอกรักกันไปทั่วโอเค
ไม่เกี่ยว ใช่
แล้วแล้วเราแช่แล้วเป็นไงบ้างคะ
ฝรั่งยังถามเลยนะคะ
ค่ะ
คุณพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
จ้ะ
อ้าวแล้วถ้าคุณพูดได้อะคำแรกคุณจะพูดว่า ว่าอย่างไร
I love you
I love you I miss you อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
โอเค แล้วแล้วแช่แล้วเป็นไงบ้างอ่ะนี่มาเข้าโอโซนกันนี้เป็นแช่เป็นไงบ้าง
ก็ มาเข้าโอโซนเลยวันนั้นวันที่สิบสองใช่ไหมคนเยอะ
จ้ะ
แล้วพี่ก็ไม่ว่างนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
เราว่าจ้องกันไว้แล้วว่าจะใช้บริการ
ใช่แล้วจ้องตากันแล้ว
อยากทำมาก
จองไว้ก่อนนะจองไว้ก่อนจ้องตากันไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่จะหาเรื่องนะ
จ้ะจ้ะ
ก็คือแบบจ้องไว้แล้วเดี๋ยวเราจะทำ
สัมพันธไมตรีอยากแช่โอโซน่โอ
ใช อยากแช่
ใช่อยากแช่
เค
เออเห็นคนนั้นคนนี้หายคนนั้นใกล้จะ
มาก ดีขึ้น
ใกล้จะสิ้นลมแล้วมามาทำก็ หายอะไรอย่างเงี้ยเออมันมันมันคือมันเข้าใจอ่ะ
คือแบบเห็นเห็นเห็นด้วยตาเนาะ
เห็นใช่เห็นเห็นเห็นพูดกันยังคุยกับหลวงพ่อเลย
ค่ะ
ว่าเออเออน่าทำน่ะหลวงพ่อเนี่ยวันนั้นก็ถามน้องชายน้อง คนเจ้าของ
คุณยุ่น
เออเพราะว่านิ้วพี่อ่ะมันเป็นอะไรไม่รู้มันดูดินิ้วไม่เท่ากันนิ้วชี้เนี่ยมันจะใหญ่มากเพราะว่าพี่ทำ
คุณยุ่นคุณยุ่น จ้ะมันเหมือนมันโป่งมัน
I love you บ่อย
ใช่
เกิดการจ้ะ
ใช่ไหม อืมแล้วมันก็อ้วนมันก็อ้วนกว่าใครเขาน่ะแล้วพี่ก็เลยมาแช่พอมาแช่วันนี้
แต่โทรศัพท์
จ้ะ
จากจากงอไม่ลงนะ
ตอนนี้กำปล่อยกำปล่อย
ตอนนั้นตอนนั้นงอประมาณเท่านี้ ประมาณเท่านี้เพราะมันมัน
อ่า
I love you อยู่เรื่อยเลยอ่ะ
จ้ะจ้ะมันจะบอกรักตลอด
อย่างเจอลีน่าอย่างเงี้ยใช่ไหมเออมันจะบอกรักตลอดแต่ตอนนี้ลงแล้วค่ะคือเมื่อยแล้ว
อื ม ครั้งเดียวเหรอคะ ครั้งเดียวครั้งเดียว
ข้างเดียวนี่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 
ข้างเดียว
เมื่อกี้ครั้งเดียว
ลงแล้ว
ไปข้างซ้ายเมื่อกี้เนี่ยค่ะอย่างเงี้ยเป็นข้างซ้ายเลยนะคะ
แล้วตรงนี้นิ้วเนี่ย เส้นขอดนะคะท่านผู้ชม
เห็นรู้ด้วย
เส้นเส้นขอดก็หาย
เส้นขอดท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
เส้นขอดก็หาย
เนี่ย
อย่างพี่มีอายุแล้วใช่ป่ะอย่างเรามีอายุแล้วเนี่ย
เอาก็ชูโชว์นิ้วเนี่ยค่ะ
อ้าวทุกคนไม่มีอายุเหรอ
I love you ตะกี้ขอโชว์นิ้วเนี่ยค่ะ อ่า
I love you มันจะข้างนี้ตลอด
อ่า ตะกี้คือเห็นได้ชัดมันจะบวมมากเลยอะค่ะ
เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม ตะกี้นี่บวมกว่านี้นะคะท่านผู้ชมค่ะอาจารย์กุ้งค่ะ
จ้ะ
แต่ตอนนี้มันโอเคไหมคะ มันก็โอเคอะมันมันคือมันตั้งโดได้แล้วอ่ะ
ตั้งโดด
เนี่ย <laughs> ตอน
ตะกี้มันไม่โดดใช่ไหมคะ
อ่ามันมันไม่โดดแต่
มัน
เออ
ทีนี้มันลง
งอใช่ไหม
มันงอ
อ่าทีนี้มันมัน
มัน แสดงว่า
กำลงแล้วกำลงแล้ว
แสดงว่า แสดงว่าการแช่โอโซนเนี่ยไอ้ที่งองอคดคดเนี่ยมันจะโด
เออมันโอเค แต่ข้างนี้มันจะ
โดขึ้น
ใช่ไหมคะ
ปกติใช่
อ๋อ นิ้วนะคะ
มัน
เรา
มัน
นิ้ว
วัดวาอารามกันนะคะ
งอตอนแรกมันงอใช่ป่ะมันมันนิ้วล็อกอ่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นขออนุญาตประชาสัมพันธ์อันนี้ครั้งแรกแล้วก็พี่ตุ๊กก็ครั้งแรกพี่สุ
มันจะ มันจะเข้านิ้วนิ้วล็อก
ใช่
ก็
ค่ะ
ค่ะครั้งแรก
ครั้งแรกขออนุญาตเป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม นะคะ
ค่ะ
สิงสิงหาคมที่จะถึงนี้
ค่ะ
เราเรียกว่าเป็นอานิสงส์ของหลวงตาซึ่ง
ตอน
ค่ะ
ซึ่งตาหลวงตาท่านมีจิตเมตตาของผู้คนที่มาทำบุญและอยากได้สิ่งดีๆกลับไปทีมโอโซนนะคะจะมีพี่มากและก็พี่ฝนนะคะจะมาตั้งโอโซนบริการแช่อีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบสาม นี้นะคะเดี๋ยวเชิญเคย
ค่ะ
ค่ะ
เจอใครบอกด้วยนะคะอย่าบอกรักอย่างเดียวให้บอกมาแช่โอโซนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ได้ค่ะ
ที่วัดด้วยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวบรรทุกมาค่ะ
จ้ะ
ค่ะก็บรรทุกมาเลย
มันจ้ะโอ
บรรทุกมาเลย
เอาถึงสามทุ่มเลยนะวันนั้น
เคนะคะ
สามทุ่มเลยเนาะ
เราจะนะเต็มที่เราจะไม่กลับไปไหนเราจะอยู่กันที่นี่
เต็มที่เลย ต้องให้แชร์ให้ได้ทั่วทั่วหน้านะคะ
ได้ค่ะ
นะคะ คือตะกี้ค่ะพอ
วันนั้นน่ะอยากทำมากติดเรื่องเวลา
เออพี่สุคะพี่พี่พี่ตุคะตะกี้พอหลวงตาบอกมารอบหน้าทิ้งไว้หลวงตาสักเครื่องนะเราก็ตั้งใจตั้งใจแต่แบบเครื่องมันเป็นส่วนกองกลางที่เราต้องออกบูธ
ที่ยืมมา
อ๋อ
นะคะที่ยืมแบบเดี๋ยววันนี้อย่างเดี๋ยววันวันเสาร์พี่ดีน่าก็ต้องเอาไปที่เอาไปที่ด่านเกวียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเครื่องกองกลางเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือทั้งเซตอะค่ะแค่ร่วมบุญเพื่อจะดูแล
ค่ะ
ก็วันนั้นมีตั้งหลายเครื่องไม่ใช่เหรอคะ
บำบัดผู้คน
นั่นแหละค่ะอยู่ในกอง
ยืมของจิตอาสาค่ะจิตอาสายืมกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ๋อ
ก็อย่าลืมบริหารนิ้วไปด้วยเนาะ
เอามา
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทำแล้วก็บริหารนิ้ว
ใช่
ที่สำคัญที่สุดจะให้ร่างกายสดชื่นและแข็งแรงนะคะแช่ไปยิ้มไปแล้วก็บันเทิงเริงรื่นนะคะ
ค่ะ ร้องเพลงไปด้วยก็ได้นะ
ได้เลยค่ะ
ประมาณนั้นนะคะอันนี้คือความสุข
กินอะไรไปด้วยได้ไหมคะ
อะไรนะคะ
แล้วใครจะ
กิน
ต้อง
ป้อน
ได้ไปด้วย
มีคนป้อน
ถ้ากินต้องมีคน
มีคนป้อน
จ้า
ป้อนจ้ะมายืนข้างๆป้อนซ้ายป้อนขวาสุขสนุกแล้วก็อิ่มหนำสำราญเอ๊ะตกลงแช่โอโซนหรือทำอะไรคะปาร์ตี้นะโอเคนะคะอันนี้ก็คือวันนี้เราเราได้คุยกันถึงโอโซนเราเรียก
หาคนป้อนมาด้วยนะคะ
ค่ะ
ว่าโอโซนโครงการเราทำโครงการโอโซน เค เอ็ม เพื่อผู้คน
ค่ะ
หกพัน ล้านคนทั่วโลก
จิตอาสา
นะคะ อันนี้เป็น
เคเอ็มมาจากไหนคะ
เค เอ็มนะคะ เค เอ็ม เริ่มลงเทียนขออนุญาตนะคะเปิดเสื้อนิดนึงค่ะเปิดอกคุยกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เปิดอกคุยกัน
เคเอ็ม นะคะมาจาก เค เอ็ม แปลว่า K มาจากกิมเลียงก็คือคุณ
กิมเลี้ยง
กินเลย
แม่เป็นชื่อของแม่อาจารย์
แม่ของอาจารย์
อ๋อ
มงคลส่วน M มาจากมง M ก็คือมงคลอาจารย์มงคลเป็นผู้ออกแบบนะคะอาจารย์เรียนจบทางวิศว
นี้ เราอยู่ที่วัดสวนแก้วนะครับของพระอาจารย์พยอม
ผู้
การสิ่ง
กัลยาโนนะครับ
ริเริ่มออกแบบ
ประดิษฐ์ นะคะออกแบบแล้วก็ได้นำเครื่องตัวนี้ค่ะ
หลวงพ่อแนะนำ คือส่งเสริมให้
หลายคนมีมีนิดหนึ่งมีหลายคนถามทำไมกล่องแดงทำไม
ชาวบ้านหรือคนที่มาทำบุญที่วัดนะครับ ได้มีโอกาสได้แช่โอโซนนะฮะมาที่นี่ได้ทำบุญนะครับ
คืออาจารย์เน้นถึง ประสิทธิภาพและผลลัพธ์ที่จะได้ถ้าเราจะ
ค่ะ
เขาเรียกอะไร
ทำกล่องให้สวยกว่านี้ทำให้ได้ค่ะแต่ราคามันไม่ใช่หมื่นสอง
บุญก็ได้ไส้ก็เต็มนะฮะแถมสุขภาพก็ดี
ค่ะ
มันก็จะเป็นหลายหมื่นที่เขาขาย
ขึ้นด้วยนะครับ นี่คือเครื่อง
แต่
กัน
โอโซนที่ผม
ว่าอย่างนี้ก็ใช้ได้นะ
ถูก
เป็นคน
พี่นะ
ต้องค่ะ
คิดค้นขึ้น
อืมไปต้อง
เราเน้น
มานะฮะ
ประหยัด
เราเน้นผลแล้วก็เราเน้นผลลัพธ์ของ
อ่านตามป้ายนี้ได้เลยนะฮะเรื่องของ
คุณภาพ
ผู้คน
เอา
คุณภาพ
ใช่ค่ะเรา
คุณเน้น
มันชาร์จพลัง
เน้นคุณประสิทธิภาพและประสิทธิผล
คุณภาพมากกว่า
ใช่
ที่เกิดจากผู้แช่มากกว่าอะไรอย่าง
ใช่ใช่
ค่ะ
เงี้ยค่ะ
ว่ามันได้ผล แต่ถ้าสวยหรูมันมันไม่ได้ผลก็งั้นแหละ
ใช่เดี๋ยวนะคะ อีกอีกหนึ่งท่านที่แช่กับเรานานมากขอสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยได้ไหมคะ เปิดแมสได้นะคะ
มิส มิสชิดเต่า
อ่านี่สิพี่เต่าโอเค พี่เต่าคะพี่เต่าเป็น
เต่า
เต้า
อะไรมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
อาสัมภาษณ์อันนี้ไมลอยนะคะ
ค่ะ
อันนั้นบัว
อะไรเนี่ยอย่ากินไม้สิคะอย่ากินไม้
อ้าวเหรอ
มาอยู่นี่ค่
นึกว่าไอติม
อันนี้ไมค์ค่ะยืมยืมไมค์ไป
ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสียงดัง
หน่อยค่ะ
เสียงดังอยู่แล้ว
อาจารย์
ค่ะ
พี่พี่เต่าเป็นไงบ้างตะกี้
ตอนที่เราอะจับโทรศัพท์มากๆ เริ่มรู้สึก
ใช่ นี่คนหนึ่งจับโทรศัพท์
ปวด
อ่ะคนเดียวเป็นเพื่อนกันหมด
มาก
ใช่รู้สึกปวดปวดและแบบ
คือเด็กติด ติดโทรศัพท์
ติดเกมเออไม่ใช่ติดโทรศัพท์
อืม
จ้ะ
นั่นแหละ เริ่มรู้สึกปวดแล้วเราจะแก้ยังไง ก็โอ้ยาเราก็ไม่ชอบกินไม่รู้จะไปหา
ค่ะ
ใช่เราไม่อยากกินยา
ยาอะไรกิน เนี่ยแต่พอได้ฟังและอยากทดลอง
พี่เต่าหนูขอยกมือถามด้วยด้วยด้วยประโยคแรกว่าตอนที่ฟังหนูออกรายการเนี่ยเชื่อไหมอ่ะ
อ่าห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบใช่เ
เออห้าสิบห้าสิบ
ใจอ่ะมี
หมือนกันเลย
เพราะว่ายังไม่ลองเพราะว่ายังไม่ลอง
เชื่อเชื่อด้วยใช่แต่ไม่เต็มร้อยแต่
เออมันจะใช่เหรออะไรประมาณนั้นใช่ไหม
ต้องลองก่อนใช่
ใช่เหมือนกันความรู้สึกเหมือนกันอ่ะ
คะ อืมเสร็จแล้วพอมาพอมาแช่
ต้องมาลองเองค่ะ
เพราะเป็นคนไม่ได้เชื่ออะไรง่าย
ตัดสินใจ ดีมากเพราะดูดูดูแววตาหนูก็รู้พี่เอาจริงเอาจัง
ใช่
ใช
มาก
่
เป็นคนเชื่อพี่กุ้งคนเดียว
และ
ค่ะ
แล้วแล้วแล้วเพราะว่าพี่กุ้งสั่งการต้องเรียบร้อยเสร็จ
ใช
ค่ะ
่
แล้วพอแช่แล้วเป็นอย่างไรบ้างคะ
รู้สึกว่ามันดีขึ้น
อืมดีครับขยายคำว่าดีให้ดีนะนิดนึงค่ะ
ทีแรก อ่าคำว่าดีขึ้นนะคะ
อย่างเช่นเป็นอะไรมาอืม
อย่างเช่นว่าที่เรารู้สึกว่ามันปวดปวดอ่ะ มันก็อาการนั้นมันเออมันมันไม่
หาย
มันเบาเหมือน
เหรอ
ใช่ใช่มันเบา
เบาใช่ เหมือนขาน้อง
มันต้อง
อันนี้เอา
อะเบา
ซ้ำอ่ะ
ความเอาความรู้สึก
อ่า
ต้องซ้ำ
เอาความรู้สึก
มันต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
แท้
ซ้ำ
เดี๋ยวพี่
แท้จริง
อ่ะ
พี่เต่าคะขอ
เออเออ
อ่า
อนุญาตตะกี้พอแช่ไปสักพักหนึ่งที่พี่ที่พี่ที่พี่เต่าบอกว่ามันแป๊บแป๊บแป๊บอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ได้ได้เท่าไหร่พี่เต่า
ใช่ ทีแรกนะ
ยี่สิบบาท
ค่าค่าสปอนเซอร์
ไม่ได้เลย
อ๋อไม่ได้เลยเอาพูดความจริงพูด
เนี่ยจิตอาสาเหมือนกัน
พี่จิต
ความจริง
เอาเต็มที่
เนี่ยจิตอาสาเหมือน
อาสาหัวใจ
นี่คือจิต
กัน
เดียวกัน
อาสาหมดเลย
ตามองกัน
โอเค
ใช่ไหมคะ
รู้กันเลยว่าจิตอาสา
อัน
โอเค
เหมือนกัน
เห็นไหมมองตา
โอเค
อันนี้
รู้ใจไม่ต้องคูณมากเจ็บคอเจ็บคอ
อันเนี้ยที่
โอเคอนุโมทนา
น้องน้องเราถามว่าใช้ทีแรกรู้สึกไงบอกไม่รู้สึกอะไรเลย ตอนแช่ลงไปใหม่ๆน้องบอกว่าเนี่ยเพราะพี่อ่ะ
ค่ะ
มันเยอะ
มือเริ่มชาเป็นเยอะนะเนี่ย
มันช้ามันช้า
แสดงว่านิ้วเราเริ่มมีความรู้สึก
มันเริ่มเราเรียกว่าเส้นประสาทเล็กๆของเราเริ่มมีการไหลเวียน
อืม
อ่ามันแป๊บค่ะไอไอไอตรงเนี้ย
ออกซิเจนไปถึงแล้ว
ค่ะ
ส่วนที่ที่ที่เราเราจับไปอ่ะมันไม่ได้รู้สึกอะไรเลย มันเริ่มแป๊บแป๊บเข้ามือเรารู้สึกนะ
อืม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 
ก็เลย เออ มันเริ่มคงมีความรู้สึกอย่างที่ว่าแหละ
ค่ะ
แสดงว่าคือไม่ช้าแล้ว
ค่ะ ต้องทดลอง
ใช
ไม่อะไร
ค่ะทั้งนี้
่
แล้วไง
ทั้งนั้นเนาะ
นะคะ
อืม
เดี๋ยวจะเชื่อพวกเรา
ถ้างั้นก็
แต่มันไม่มีอะไรที่แบบ
อย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องมาทดลอง
ทำครั้งแรกแล้วหายเลย
ต้องมาทดลองเองค่ะ
ค่ะมันไม่
คือเราพูด
หายทั้งหมด
มันไม่ได้
ไปก็หาว่า
ไม่มีทาง
อัศจรรย์ขนาดนั้น
เราพูด
ใช่
ร่างกายเราต้องปรับ
เออโม้ไปอะไรอย่าง
เชื่อ
จ้า
เงี้ยต้องมา
ใช่ นอกจากคนที่เป็นนิดหน่อยอ่ะ
ตัวเอง
บางทีก็ไม่รู้สึกเลยด้วยนะแต่
จ้า
อันเนี้ยอย่างน้องอะเป็นเยอะ
คนที่เป็นเยอะอ่ะ จะรู้สึกง่าย
ต้องไปเรียกนิดหน่อยมา
ขนาดใช่
อ่า มันมัน มันจะมีการ มันจะมีการ
มันการปรับมันการปรับ
ต้องไปเรียกนิดหน่อยมา
อืมแต่มันไม่ได้หาย
เพราะงั้น
มาลอง
เลยทีเดียว มันต้องนั่นแหละมันต้อง
ใช่มัน
แล้วเมื่องั้นก็กรุณามา
ใช่
แต่มีความรู้สึกว่ามันนี่
ซ้ำกันในวันอาทิตย์นี้นะคะ
ใช่
คือทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ใช้เวลาเนาะแต่ว่าใช้เวลามากหรือน้อยแล้วก็
ไม่ได้เลย
ก็อย่างอย่างตัวอย่างที่สุดกับพี่
ครั้งเดียว
กับพี่ตุ๊กกว่าจะสวยได้เท่านี้อย่างดีน่าเองต้องใช้เวลาเหมือนกันไหม
ใช
ไอ้นี
นะเพราะฉะนั้น่ก็เพราะฉะนั้นอยากจะหายดี
อนุโมทนาสาธุอนุโมทนา
อยากจะหายดีสุขภาพดีสมบูรณ์ต้องมาซ้ำๆนะคะ
พูดเก่งตั้งเห็นแล้วมีแววพูดเก่งตั้งแต่ตอนที่เข้าไปแล้วนั่งนี่หลวงพ่อไม่ค่อยได้พูดเลยนะ
อืม
ใช่ไหม
ตอนออกรายการ
ตกลงหนูแย่งซีนหลวงพ่อเลยใช่
เอาไม่ใช่เหรอคุณพี่เขาเป็นนักพูดนะคะ
นี่ จิตอาสา จิตอาสา
ใช่ไหม
จิต
ค่าแรง
ภาค
อาสาค่ะ
ค่าแรงเท่าไหร่มาพูดที่วัดหัวกระบือให้หน่อย
นักพาก
จิตอาสาค่ะจิตอาสาทีนี้ถ้าธรรมะหลายคนก็มีถามนะคะว่าเอาแล้วคุณเป็นจิตอาสาคุณได้อะไรนะคะ
ค่ะ
ได้บุญ
เราสามคนเป็นตัวแทนบอกคือเราได้ความอิ่มเอิบของ
ได้บุญนะเนี่ย
ตอบแทนตอบให้ตอบให้
หัวใจ อ่าเพราะเพราะเนี่ยอย่างอย่างทุกคนหนูรู้อย่างพี่สุกับพี่ตู้และพี่เต่าเนี่ย
สายบุญนะเนี่ยมาเจอกันอ่ะ
ก็คือเราเป็นจิตอาสาที่นี่จิตอาสาค่ะคือเงินทองมันต้องหากันอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ในท่ามกลางที่มันเกิดวิกฤตอะไรก็ตามทีถ้าเรามีหัวใจที่เติบที่พองโตอ่ะเดี๋ยวมันจะดึงดูดสิ่งดีๆกลับมาเนี่
ใช่
ค่ะ
ยอย่างดูน้ำพริกสามถุงร้อยตอนนี้ขายหมดเกลี้ยงผลิตไม่ทันแล้ว
ใช่ใช่
ค่ะ
แม่ค้ายังไม่ว่า
แจกไงคะ
อ๋อเลย คือเจอใครหนู
อ้าวก็จริงๆก็แจกไง
หนูรู้แล้ว
ใช่ก็แจกไง
แจกก็แจก
แจก
คะ
ให้กับแจก
ด้วยไง
จริงจริงจริงอันนี้
ให้กับจิตอาสา
แจกแล้วเขาก็ต้องสั่งต่อเข้าใจป่ะ
จริงยืนยันยืนยันมีรับแจกมาด้วยมี
แจก
ใช
รับแจกมาด้วยรับแจกมาด้วย
แจกแล้วเขาสั่งต่อใช่ป่ะโอ
อ่
ใช่
้คนใจบุญไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็รวย
า คือคนเรามันต้องให้ก่อน
เดี๋ยวมันตามมา
อ่าเพราะว่าให้ก่อนเขาบอกว่า
นี่เคยฟังนิทาน
giving to concept ให้ก่อนถึงได้กลับ
เรา เราเล่านิทานให้ฟังเมื่อเราไปเราไปฟังนิทานมาใช่ไหมอ่า
ว่ามาพี่ จ้ะ อันนี้นะคะ
จ้ะ
ฟังนิทาน
จ้ะ ฟังนิทาน พอดีโฆษณาของ
จบแล้วเหรอ
จบแล้วค่ะ
อะไร
ยังไม่ได้เล่า
ฟังนิทานก่อน
อุ้ยข่าวเอายังเลยค่ะโอเคค่ะแม่
ก็นี่ไง
มาอธิษฐานอะไรคะ
พวกเรานี่จะฮากันถึงไหน
เปล่าคือแบบเรารักกันความรักใช่ไหม
ค่ะ
ความรักมันจะมาก่อนพอความรักมาปุ๊บความสำเร็จก็มาความรวยก็มาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราไม่ไม่คุยเรื่องเรื่องเงินเรื่องทองจิตอาสานี่จะไม่คุยเรื่องเงินเรื่องทองนะ
ถูกต้องเลยค่ะ งั้นพี่ดีน่าอันนี้ดีน่าขออนุญาตแทรกระหว่างความรักอีกเรื่องได้ไหมคะ
อืม ได้ค่ะ
คือเติมสุขลงไปด้วยนะคะถ้าเรามีความรักเรามีความสุขอิ่มเอิบในหัวใจและ
ใช่มันก็มาหมดแหละพอเรารัก ใช่
ใช่
ค่ะ
สิ่งดีๆจะตามมาเนาะ
ดูดิหน้าตายิ้มแย้ม
ค่ะ
เบิกบาน
ยิ้ม
ค่ะ
ยิ้มแย้มยิ้มไปหมดเลยอะ
เบิกบานนะคะ
ค่ะ
งั้นเราถึงเวลาจะกลับกันแล้วยังคะเนี่ยดูท่าทางจะดึกกันแล้วนะคะ
จ้ะ อย่าให้ไล่อย่าให้ไล่
บ๊ายบายเดี๋ยวมาสนทนา
จะสอง
บ๊ายบายนะค
กันใหม่
ทุ่มครึ่งแล้วค่ะ
ะ love you love you เอาเรารักกันรักกัน
อ่า love you love you อ่า love you
รักกัน love you love you
เดี๋ยวมีนิ้วนิ้วคงไม่งอนะ
ไม่ไม่ล็อกไม่ล็อกวันที่วันอาทิตย์เรามาแช่กันใหม่จะได้สดชื่นสดใสนะคะ
ไม่งอไม่ล็อกแล้ว วันอาทิตย์เจอกันเจ้า
ขอบคุณค่ะ
มาลองนะคะท่านผู้ชมมาลองมาลองแล้วจะรู้
อย่าเชื่อพวกเรา
ใช
ใช่
อ่าอย่าเชื่อพวก
่
มาลองนะคะมาลองมาลองค่ะมาลอง
เราอย่าตัดสิน อ่า นะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้า
เจ้า ตกลง
Good night เจ้า
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่ วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพ บริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระรามสอง ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์
ฟังนิทานค่ะ
จบแล้วเหรอ
อธิบาย ฟังนิทานก่อน นิทานเอายาวเหมือนกัน นะอธิษฐานอะไรคะ
พูดจะหากันเปล่าคือแบบ